กระถินอ่อนยังไงซื้อกำละ 5 บาทพี่น้องจ๋า แต่ได้ใหญ่กว่านี้ อันนี้แบ่งไว้ครึ่งหนึ่ง แต่พี่ยังซื้อกินพี่น้อง <laughs> อยู่บ้านสะโอนบ่ปงพี่น้อง มันบ่มียอด เดี๋ยวได้ซื้อกินจ้ะ สวัสดีค่ะ มาพ้อกับสาวโอ๋กินแซ่บอีกแล้วจ้า มื้อนี้สาวโอ๋ได้ตำข้าวโพดกุ้งสดพี่น้องค่ะ บ่เคยกินจักเทื่อพี่น้อง ข้าวโพดแหม ข้าวโพดต้มสุกเป็นตาหวานค่ะพี่น้อง แล้วก็กุ้งพี่น้องจ๋า เบิ่งไซส์กำลังพอกินพี่น้อง เอาแบบไซส์กำลังพอกินพองามเด้อพี่น้องเด้อ มา ซ้ำๆ อะไรอย่าห่าง ยำ คือกันล่ะพี่น้องคะ มื้อนี้ก็กุ้งคาวน้ำปลาแดกอีก ยังอีกข้าวโพดกับพี่น้อง ข้าวโพดกับคาวนะคะ ตอนเนี้ย <laughs> มาจวดเลยนะ เอามาได้คือเก่าพี่น้อง มา บู๊ย น้ำนัวนัว เผ็ดเปรี้ยวหวานคือเก่าพี่น้องจ๋า มา ใส่กุ้งสดก่อนเลยสองตัว หวาน กุ้งบ่คาวพี่น้อง นิ่มๆๆๆ จ้ะ ข้าวโพดก็หวานหวาน หยิบบ่ได้พี่น้อง มันหมุน <laughs> ข้าวโพดค่ะ ซดเอาเลยบัดนี้ มื้อนี้ได้ผักบุ้งจีนพี่น้อง พ่อค้าหาให้ได้ แล้วก็ยังไงเนาะ บัวแดง หายากพี่น้องช่วงเนี้ย แต่ผักเม็กมาแถมพี่น้อง จักเข้าบ่เข้าละ แซ่บคือเก่า <laughs> โอ้โหว่ะ น้ำนัวครับ เบิ่งพี่น้อง กระถินอ่อนยังซื้อ กำละ 5 บาทพี่น้องจ๋า แต่ได้ใหญ่กว่านี้ อันนี้แบ่งไว้ครึ่งหนึ่ง แต่พี่ยังซื้อกินไปหรอก <laughs> อยู่บ้านสะโอนบ่ปงพี่น้อง มันบ่มียอด เดี๋ยวได้ซื้อกินจ้ะ ข้าวโพดเหลือง อันนี้ว่ามันข้าวโพดขาวเลยพี่น้อง กระเทียมโทนดอง <laughs> จอด แซ่บ สะใจ น้ำปรุงด้วยนะ คนเล็กแถวนี้หน่อยพี่น้องจ๋า อ่ะ มื้อเช้าก็พาพี่น้องมาแซ่บพี่น้องจ๋า ตำข้าวโพดกุ้งสด แซ่บพี่น้อง ข้าวโพดออกเป็นหวานๆ พี่น้องจ๋า แล้วก็กุ้งเด้งๆ สดเข้ากัน เข้ากัน แล้วก็รสชาติเผ็ดเปรี้ยวหวานเค็มกับพี่น้อง แซ่บพี่น้องจ๋า ถ้ามากินเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวโอ๋เด้อจ้ะเด้อ ที่สำคัญพี่น้องจ๋า ลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ของสาวโอ๋จ้า สำหรับคลิปนี้สาวโอ๋ขอลาไปก่อนจ้า พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ